สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับฟอร์ดป้ายแดงกับเซลล์ฝนค่ะ วันนี้นะคะฝนอยู่ที่ฟอร์ดบางบอนไทยธาดาค่ะ
ฝนจะพามาดูนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว สี่ ประตู Wildtrak นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ คันนี้ลูกค้าฝนอยู่ขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวฝนจะพามาดูว่า Wildtrak คันนี้แต่งเพิ่มอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่นะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ Ford นะคะ เป็นกระจังหน้า Raptor นะคะชุดแต่งด้านล่างลูกค้าเลือกใส่ตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ เพิ่มไฟไฟหน้านะคะ ไฟคู่หน้ามัดแตงนะคะ เป็นไฟสามขีดมัดแตงนะคะ พร้อมเอ่อเป็นตัวไฟวิ่งนะคะ มัดแตงสกูปหน้านะคะ ลูกค้าใส่เป็นสกูปเตี้ยใหญ่นะคะ ตัวฟิชนะคะ เพิ่มเติมด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลย ครบชุดนะคะ ชุดเต็มครบชุดเลยนะคะ ไปดูชุดด้านข้างค่ะ ลูกค้าใส่ชุด wide body นะคะ เพิ่มความอวบอ้วนให้รถไปอีกนะคะ ชุด wide body นะคะ ซุ้มล้อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อลูกค้าใส่ขนาด สิบแปด นะคะ พร้อมยาง ล้อแม็กพร้อมยางขนาด สิบแปด นะคะ Wildtrak นะคะ สีบอลเทานะคะ มาดูด้านหลังนะคะ ติดสติกเกอร์ Ranger นะคะ Ford Ranger นะคะไฟนะคะ ตัว Ranger เป็นสติกเกอร์ติดเพิ่มแบบนี้นะคะ ตัว roll bar นะคะ ลูกค้าเลือกใส่ roll bar Hamer นะคะ ขายาวนะคะ Hamer แบบนี้เลย ส่วนอะไหล่อันเก่าเราคืนให้ลูกค้าหมดนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็น Hamer นะคะผลพามาดูต่อที่ด้านหลังค่ะ ค่ะ มาต่อที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นชุด กันชน Hamer นะคะ แล้วก็ใส่หูแดงตัวโอเมก้านะคะ คันนี้นะคะ แล้วก็ครอบตัวฝากระโปรงท้าย Ford Ford ไปอีกนะคะ คันนี้ก็แต่งครบนะคะ ลูกค้า roll bar Hamer นะคะ roll bar Hamer เนาะ ค่ะ คันนี้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้รถนะคะ Ford ไม่ว่าจะเป็นแล็บเออไม่ว่าจะเป็น <laughs> ไม่ว่าจะเป็น Wildtrak นะคะ รุ่นนี้แบบนี้นะคะ หรือจะเป็นตัว สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล ที นะคะ หรือว่าแคปนะคะ แคปสูงแคปเตี้ยนะคะ ลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามาดูโปรโมชั่น เข้ามาดูที่หน้า ลิงก์เพจฝนได้เลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะคะฝนจะทำให้การออกรถออนไลน์เป็นเรื่องง่ายที่สุดนะคะ เป็นเรื่องง่ายนิดเดียวเนาะ ลูกค้าอาจจะดูว่าอยู่ต่างจังหวัดออกได้ไหมออกได้ค่ะ ลูกค้าคนนี้อยู่ขอนแก่นนะคะ ไฟแนนซ์เซ็นให้ที่ขอนแก่นเลยนะคะ แต่ลูกค้ามารับรถเองที่โชว์รูมนะคะ เนาะ นี่ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะออก Ford นะคะ ป้ายแดงกับเซลล์ฝนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford นะคะเอ่อตัวเตี้ยตัวสูง สี่ ประตูแคปนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Ford Everest นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะเข้าทักเข้ามาคุยกับฝนก่อนได้นะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นไหนนะคะ มีงบดาวน์ของตัวเอง หรือว่าอยากใช้เงินดาวน์น้อยอยากแต่งแบบไหนอันเนี้ยลองเข้ามาคุยกันก่อนนะคะซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ ออยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ไม่ได้ซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศไทยนะคะ พร้อมส่งรถให้นะคะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ทักเพจเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสค่ะ ออกรถนะคะออกรถง่ายๆนะคะ ฝนจะทำให้การออกรถออนไลน์เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านิดเดียวนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามฝนหน่อยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะพามาดูกันว่าปล่อยรถอะไรอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ